คุณผู้ชมคะไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะคะที่หลายต่อหลายคนบอกว่าเงินเป็นปัจจัยหลักในการใช้ชีวิตเพราะถ้าเกิดคุณไม่มีเงินคุณอาจจะซื้ออาหารมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราหรือครอบครัวไม่ได้ แต่สำหรับคนที่มีเงินสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็ครอบครัวได้แล้วควรฟังเรื่องนี้ค่ะความสุขในราคาที่ถูกที่สุดในโลกของนางฟ้าวงการเทนนิส
ทำเงินเยอะใช้เงินเยอะคือเรื่องปกติในวงการกีฬาไม่ว่าจะเป็นรถหรูนาฬิกาเรือนหลักล้านรวมไปถึงแฟชั่นหลายๆชุดหลักหมื่นหลักแสนที่บางคนอาจจะถามว่าซื้อมาเพื่อ หรือนักกีฬาบางคนยอมทุ่มเงินเป็นหลักล้านหลักสิบล้านเพื่อซื้อเพชรเม็ดเป้งๆมาประดับบารมีหรือบางคนเห็นเพื่อนมีกลัวน้อยหน้าจึงต้องยอมควักซื้อตามบ้างแต่ถ้าคุณไปถามนางฟ้าวงการเทนนิสมาเรียชาราโปวานักเทนนิสวัยสามสิบเอ็ดชาวรัสเซียที่เคยขึ้นไปถึงมือระดับหนึ่งของโลกเธอคิดต่างล้านเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเงินรางวัลทั้งหมดที่เธอได้มาจะมียอดสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทและคาดว่าเธอมีทรัพย์สินรวมทั้งหมดเกือบ หกพันห้าร้อย ล้านบาทแต่การใช้ชีวิตของเธอกลับตรงกันข้าม นางฟ้าวงการเทนนิสบอกว่าช่วงที่เธอเป็นเด็กเธอจะได้ค่าขนมตกสัปดาห์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทและเธอจะถูกคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังว่าให้ใช้เงินอย่างประหยัดซึ่งเธอก็จำคำสอนนี้และก็ยังนำมาใช้ประโยชน์จนถึงปัจจุบันครั้งแรกที่เธอได้เงินซื้อของจริงๆคือตอนช่วงปาร์ตี้ปีใหม่แม่พาเธอไปซื้อสัตว์เลี้ยงซึ่งราคาก็แพงแถมแม่ของเธอก็ยังกำชับไม่ให้บอกพ่อเพราะมันยังแพงกว่าของขวัญที่พ่ออยากได้เสียอีก มาเรียไม่เคยมีประสบการณ์ทำงานพาร์ทไทม์เพราะทุกช่วงเวลาเธอยึดอาชีพนักเทนนิสมาตั้งแต่แรกซึ่งก่อนที่เธอจะประสบความสำเร็จได้เงินรางวัลและมีบรรดาสปอนเซอร์ให้การสนับสนุนมากมายเธอไม่เคยมีรถเป็นของตัวเองเลยจนกระทั่งมีสปอนเซอร์รถมาติดต่อร่วมงานด้วย เป็นเรื่องปกติสำหรับนักกีฬาที่มีรายได้มหาศาลที่จะสามารถซื้ออะไรก็ได้ตามใจชอบแต่ไม่ใช่เธอ สิ่งที่เธอมองว่าเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลกว่าเงินก็คืออ้อมกอดและเสียงหัวเราะแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นของฟรีแต่สามารถรำลึกไว้ในจิตใจได้นานกว่าเงินเสียอีก
ช่วงหน้า Sport Mafia ขอสดุดีหนึ่งบุคคลที่สร้างชื่อเรื่องของความปลอดภัยไว้มากที่สุดในวงการฟุตบอลและความฝันที่ฟุตบอลไทยจะไปฟุตบอลโลกนั้นจะเป็นจริงค่ะ